มีคำถามว่าถ้าไม่ทำทานแล้วสามารถบรรลุธรรมได้ไหมได้ทำไมไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นการบรรลุธรรมที่ไม่สมบูรณ์อนาถาอันนี้ทำไมก็มีคำสอนให้บำเพ็ญทานด้วยเพราะว่ามันเป็นเบื้องต้นที่ทำความสมบูรณ์ให้ได้นั้นส่วนใหญ่ก็จะมีทานมารองรับ อนุบุพพีกถาก็ขึ้นต้นด้วยทานทั้งสิ้นนะ มีองค์ประกอบช่วยเป็นเหตุปัจจัยหลายอย่างนะที่ทำให้รักษาศีลง่ายขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าคนรักษาศีลโดยไม่ทำทานนะรักษาศีลได้ไหมได้คนไม่มีตังค์อ่ะแต่รักษาศีลได้ไหมได้ทำไมไม่ได้ แต่ว่ารักษาศีลแบบคนอนาถานะคนมีตังค์ก็รักษาศีลรู้สึกว่าแหมมีหน้ามีตาจังเลยแล้วสังเกตดูสิ
พูดถึงว่าคนมีสตังค์แล้วรักษาศีล
คนเกรงใจ เนี่ยลูกเศรษฐีมาบวชพระนะเนี่ยโอ้โหเขาก็โอ้โห อันนี้ลูกยาจกขี้เมาเขาก็ ก็ ไม่ว่าอะไรแต่ว่าเขาก็
ค่ะ
เฉยๆเป็นพระหรือเป็นโยมที่ปอนก็ถือศีลดีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถือศีลได้รักษาศีลได้แต่ว่ามันฐานะมันไม่เหมือนกัน แล้วเวลาเจริญปัญญาไปสอบธรรมะไปตอบธรรมะไปศึกษาธรรมะเข้าใจทำได้แต่ว่ามันไม่องอาจอ่ะ มันไม่มีพลังยังไงไม่รู้พวกที่เรียนสูงสูงส่งให้เรียนสูงสูงละไม่มีตังค์ก็เรียนสูงสูง จบมามีความรู้ดีๆแต่ก็ทำงานไม่ค่อยมีตังค์เก็บเลยไปเข้าสังคมอะไรเขาก็ยังไม่ค่อยให้น้ำหนักอะไรเท่าไหร่นะมีปัญญามากมีอะไรก็ยังเป็นลูกน้องเขาอยู่นั่นแหละ
ต้องเป็นเศรษฐีต้องรวยถึงจะมีผู้ให้ค่าอย่างนั้นเหรอคะ
อาจจะอำนาจของทานเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งอำนาจของศีลก็ส่วนหนึ่งอำนาจของภาวนาก็ส่วนหนึ่งทีนี้ก็ถามว่าถ้าเขาทำเฉพาะศีล เฉพาะภาวนาอย่างเดียวสองอย่างสามารถบรรลุความรู้ ที่สมบูรณ์ได้ไหมได้ก็บรรลุความรู้ที่สมบูรณ์แต่ว่าเป็นบัณฑิตยากจนน่ะเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาจนๆน่ะเป็นอรหันต์ก็เป็นอรหันต์จนๆเหมือนกันแหละ
ตัวอย่าง ค่ะ
ทีนี้ถ้าบอกท่านทำแต่ทานศีลไม่ทำภาวนาไม่ทำได้ทำเนี่ยทานเนี่ยเกิดไปเป็นคนรวยหน้าตาขี้เหร่หน้าตาขี้เหร่ก็รวยไปศัลยกรรมยังไงก็ขี้เหร่อยู่นั่นน่ะ ศัลยกรรมแล้วศัลยกรรมอีกโอ้โหผ่านมา100 เข็ม100 หมอแล้วก็ยังเรียกว่ามันไม่ลงตัว แบบศัลยกรรมใหม่ศัลยกรรมใหม่ไม่ลงตัวมีแต่รอยศัลยกรรมเต็มตัวหมด ไม่ไหวทำแต่ทานรวยรวยแต่ไม่สวยไม่ทำภาวนาเป็นคนโง่เป็นคนรวย แต่โดนคอลเซ็นเตอร์เล่นเนื้อแย่เลยเรียกว่าเพราะ องค์ภาวนาเขาไม่ดี เป็นคนโง่ แต่รวย คนก็หลอกไปหลอกเท่าไหร่หลอกเท่าไหร่หลอกเท่าไหร่หลอกก็เต็มใจให้หลอกไม่หมดนะอ๋อใช่เขามีอำนาจทานเยอะ
แล้วอย่างคนที่ รวยแต่ว่าป่วยบ่อยนี่ก็
คนที่รวยก็คือให้ทานแต่ที่เจ็บป่วยก็คือชอบจับเอาสัตว์เนี่ย มาเล่นกีฬาทรมาน พวกนี้ก็จะเจ็บป่วยอดอดแอดแอดไปเรื่อยแต่ถ้าชอบฆ่าสัตว์นะพวกนี้ก็รวยแต่อายุสั้น